สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พาลูกค้ามาดูที่ติดทอสคาน่าวอลเล่นะคะ ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แปลงนี้รังวัดล่าสุดนะคะ เนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หน้ากว้างติดถนนร้อยกว่าเมตรนะคะ ติดกับโครงการทอสคาน่าวอลเล่เลย ราคาปัจจุบันนะคะ ขยับมาที่ไร่ละ สี่จุดห้า ล้านบาท แต่ยังไงก็ต่อรองได้นะคะ นี่ค่ะ ติดกันเลยติดกับทอสคาน่าเลยนะคะ ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาอัปเดตให้ชมกัน แปลงนี้เหมาะสำหรับทำโครงการนะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก อากาศก็ดีด้วยนะคะ ลองแวะมาชมก่อนค่ะ เอกสารสิทธิโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ทับซ้อน ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ สามสิบสอง ไร่ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ไร่ละ สี่จุดห้า ล้าน แต่ต่อรองได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ยังไงถ้าสนใจแวะมาชมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ